จีนประกาศผ่อนหนี้ให้กับประเทศกำลังพัฒนานะคะ เนื่องในวาระฉลองครบรอบ สิบ ปี เส้นทางสายไหมแบบโลกเลยนะคะ ภายใต้ผลงานของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะคะ ก็ผ่านพ้นครบรอบมาเป็นปีที่ สิบ แล้วนะคะสำหรับในปีนี้ค่ะ สร้างประโยชน์นานับประการเลยนะคะ ทั้งความเป็นอยู่ของผู้คนแล้วก็การขับเคลื่อนเศรษฐกิจของจีน แล้วก็ประเทศสมาชิกด้วยล่ะค่ะ ล่าสุดเช้าวันนี้นะคะ สื่อกบธรรมได้รายงานค่ะ ว่าทางด้านของโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนนะคะ ได้ประกาศนะคะ ที่จะผ่อนผันหนี้สินให้กับประเทศกำลังพัฒนานะคะ ที่อยู่บนเส้นทางสายไหม ร่วมโครงการเมกะโปรเจกต์กับจีนเนี่ยแหละค่ะ สิบ ปีแล้วนะคะ จีนก็ได้สร้างเมกะโปรเจกต์นี้ขึ้นมาค่ะ มีทั้งสร้างถนนสร้างเส้นทางนะคะ เพื่อประโยชน์กับประชาชนแล้วก็เศรษฐกิจในท้องถิ่นทั้งของจีนแล้วก็ประเทศสมาชิกที่เข้าร่วมด้วยล่ะค่ะ ผ่านทางเทคโนโลยีที่ทันสมัยของจีนนั่นเองนะคะทำให้ผู้คนได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เดินทางสะดวกรวดเร็ว ปรับปรุงคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ ให้โลกได้รับรู้มาครบ สิบ ปีในเวลานี้แล้วล่ะค่ะ และที่สำคัญนะคะ เส้นทางสายไหมยังจะเป็นตัวช่วยพลิกฟื้นเศรษฐกิจโลกในเวลานี้อีกด้วยล่ะค่ะ โดยจีนได้ให้ความสำคัญอย่างยิ่งต่อการบรรเทาหนี้ให้กับประเทศกำลังพัฒนานะคะ แล้วก็ยังคงเดินหน้าทำงานร่วมกับสังคมนานาชาติ เพื่อให้การสนับสนุนที่จำเป็นอย่างเต็มความสามารถแก่ประเทศที่เกี่ยวข้องนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศที่กำลังเผชิญกับความยากลำบากทางด้านการเงินในเวลานี้แหละค่ะ ซึ่งประเทศที่จีนกำลังจะผ่อนผันหนี้ให้เนี่ยนะคะ ก็เป็นศรีลังกาค่ะในเวลานี้แล้วก็เอธิโอเปียนะคะ ซึ่งก็เป็นสองประเทศหลักค่ะที่มีปัญหาเรื่องหนี้สินอยู่ในเวลานี้ค่ะ จีนเองก็หลีกทางให้กับศรีลังกาในการไปผ่อนผันหนี้ให้กับ ไอ เอ็ม เอฟ ก่อนนะคะ ส่วนเอธิโอเปียก็มีการปรับปรุงโครงสร้างของหนี้สินในเวลานี้ด้วยล่ะค่ะ โดยการที่ธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าของจีนเนี่ยนะคะ ได้สนับสนุนความยั่งยืนให้กับเศรษฐกิจของศรีลังกา แล้วก็เต็มใจที่จะยืดอายุหนี้ที่ครบกำหนดในปี หกห้า แล้วก็ หกหก นี้นะคะ เพื่อให้ศรีลังกาเองค่ะ ได้มีอิสระทางด้านการเงินมากขึ้นในเวลานี้ค่ะจีนเองนะคะ ให้ความสำคัญต่อปัญหาหนี้สินของประเทศกำลังพัฒนา แล้วก็จะให้ความช่วยเหลือที่จำเป็นแก่ผู้ที่ประสบปัญหาในเวลานี้ด้วยล่ะค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ มีการประชุม จี ยี่สิบ นะคะ ซึ่งก็จะมีประเทศต่างๆ รวมทั้งจีน อินเดีย แล้วก็ตะวันตกสหรัฐเนี่ยนะคะ มีการพูดคุยกันทั้งรัฐมนตรีคลัง แล้วก็รัฐมนตรีต่างประเทศนะคะ ทั้งการเมืองแล้วก็เศรษฐกิจเลยค่ะ จีนเองก็ได้ไปร่วมในครั้งนี้ด้วยนะคะ โดยรัฐมนตรีกระทรวงการคลังของจีนก็ได้กล่าวในการประชุมรัฐมนตรีคลังของ จี ยี่สิบ นะคะ ว่าจีนเองก็พร้อมที่จะมีส่วนร่วมในการส่งเสริมทรัพยากรในการพัฒนาโลกด้วยล่ะค่ะ